โอ้ยน่ากลัวจังเลยเอ้ยนี่ไง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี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  Fury Swipe ด้วยครับ โอ้ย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 เราหนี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 ไปก่อนหนีไปก่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับโหมดใหม่นะครับ โหมด Boss Survival Adventure นะครับ เป็นโหมดแนวฟาร์ม creep แล้วก็ไปฆ่าบอสประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เริ่มมามันก็จะให้เลือกด่านนะ ตอนนี้ผมมีด่านเดียวนะครับ โหมดนี้เนี่ยเล่นได้ ห้า คนนะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ผมเคยเล่นไปนิดหน่อยนะครับ ผมลองเอา Shadow Fiend กับ Lina มานะครับ สู้ไม่ไหวนะครับ แต่ตัวที่ผมไปได้ไกลที่สุดเนี่ยคือ Dragon Knight นะ นั้นตอนนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่น Dragon Knight ดูนะครับ เริ่มมามันก็จะมีของให้นิดหน่อยนะครับ มีเลือด มีแทงโก้ แล้วก็ mango นะครับ ใช้หมดเลยนะครับทุกอัน <laughs> มีวาดด้วย มีวาดด้วย อันนี้เป็นภารกิจของเรานะครับ มันมีปีศาจ troll มาบุกทำลายหมู่บ้านเรานะครับ แล้วก็ให้เรารีบไปฆ่า troll นะ เพื่อช่วยหมู่บ้านไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่า ข้างหน้านี้มันมีหมาป่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปักวาดให้ดูไม่แน่ใจว่าจะปักทันไหมนะ โอเคเนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้นะครับ เราต้องค่อยๆลากมานะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะครับ ทุกคน มันเก่งมากๆเลยนะ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องฆ่าตัวพ่อมันก่อนนะ เพราะว่ามันอึดมากเลยนะครับ แล้วมันก็ทำให้เรา ตีช้าแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ตีช้ามากนะครับ โอเค พอเราฆ่าตัวใหญ่ได้แล้วเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เนี่ยแล้วเราก็เติมเลือดไป ค่อยๆครับ เล่นคนเดียวมันยาก <laughs> ผมตายประมาณ หกเจ็ด รอบแล้วเนี่ย เริ่มใหม่มา หกเจ็ด รอบแล้วนะครับ เราต้องไปซื้อเลือดมาเพิ่มนะครับ โอเค เลือดนี้ต้องมีอย่าขาดเลยนะครับ ตอนเริ่มเนี่ย ยังไม่ต้องออกของอะไรเลยนะ เอาเลือดมาก่อน โอเค เราก็เติมเลือดสู้เลยครับ อุ้ยอุ้ยถอยหน่อย ถอยหน่อย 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 ตีตัวใหญ่ก่อนครับ เยี่ยม เยี่ยม พอตัวใหญ่ตายแล้วเราก็อัพอันนี้มาครับ ตัวใหญ่นี่มันอันตรายมากนะทุกคน โอเค เคลียร์หมดแล้ว แล้วเราก็ได้สมุดอันนี้มานะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าใช้ยังไงนะ มันบอกว่าเปิดทางเพื่อไปหาโรชานเป็นเวลาสิบวินะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ใช้แล้วกันนะ เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เราซื้อ bracer มาสักอันนึง เพิ่มเลือดสักหน่อยนะ แล้วก็ เลือดมาสักสองขวดครับ ไป แล้วเราก็ไปลุยกันต่อ ตรงนี้นี่ก็อันตรายนะ เราต้องค่อยๆลากมาทีละตัวนะครับ โอเค มันมาตัวเดียวสวยเลย มาตัวเดียวอย่างเงี้ยเราสู้ได้ได้ สบายสบาย โอเค แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ มันมีตัวซ้อนอยู่ข้างหลังนะ เราก็ค่อยๆผ่านไปครับ เนี่ยเห็นไหม มีตัวแอบอยู่นะครับ เราต้องค่อยๆลากมานะ อันนี้ตีธรรมดาก็ได้ครับ โอเค skill เราเลเวลสองแล้วนะ แรงขึ้นอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวลองลากตรงนี้มาครับ โอเค ไอตัวนี้มัน burn mana ด้วยนะ น่ารำคาญมากเลยครับ โอเค เราต้องเติมเลือดแล้ว โอ้ย มีเลือด drop มาพอดี เยี่ยม เราสู้เลยครับ สู้ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่ครับ โอเค เรียบร้อย drop เงินมาเพียบเลย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปซื้อ bracer อีกสักอันนึงดีกว่า ภารกิจเรานะครับ คือต้องฆ่า troll สิบเอ็ด ตัวเลยนะ ตอนนี้เราเพิ่งฆ่าไปหนึ่งตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลากตรงนี้มาสักหน่อยดีกว่า โอเค มาตัวหนึ่ง ต้องระวังดีๆนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดมันลุมเราเนี่ย เราตายได้เลยนะครับ โอเค มาทีละตัวเงี้ยเยี่ยมครับ โอเค แล้วเราก็ไปซื้อเลือดมาอีกสักขวดนะ นี่มันกล่องอะไรอ่ะ อุ้ย ตีแล้วมันมาเลย <laughs> เฝ้ากล่องมานายอ่ะนะตีมาไหม โอเค มาอีกตัวหนึ่งเยี่ยม อ๋อ กล่องมันมีโอกาส drop เลือด drop potion ใช่ไหม โอ้ย โทรมาตัวเดียว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้า ไม่มาวะ ออกมาดิ เออ เออ เยี่ยม ออกมาตัวเดียวเนี่ยแหละ ดีดี เอาก็เติมเลือดสู้เลยครับ ตาย ตายซะ เรียบร้อย เยี่ยมได้เงินมาเพียบเลย คือจริงๆ ถ้าเกิดทุกคนไปเล่นโหมดนี้กับเพื่อนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ <laughs> แต่ว่าผม try hard ไง ผมเป็นพวก try hard ถ้าต้องเล่นคนเดียวนะครับ เพื่อความมัน โอเค ตีตัวใหญ่ก่อนเลย เรียบร้อย อันนี้มันเป็นกระดูก monster นะครับ อันนี้น่าจะเก็บไปขายนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ คือที่ผมเล่นคราวล่าสุดเดี๋ยวผมยังฆ่า troll ได้ไม่ถึง สิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วผมก็ตายนะ โอเค ตัวนี้มา ไอตัวนี้มันไม่ใช่ troll นะครับ troll มันจะเป็นตัวเขียวๆที่ถือคาถาแบบเมื่อกี้ เนี่ยคราวล่าสุดที่ผมตายคือผมตายตรงนี้นะครับ ผมโดนลุมเยอะมากเลยนะ โอเค skill เราเวลสามนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมกลับไปซื้อหวาดมาหน่อยดีกว่า แล้วก็รองเท้ามาหน่อยนะครับ เราจะได้วิ่งหนีมันได้เร็วขึ้นสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมปักหวาดไปบนนี้เลยนะครับ ดูว่าจะเป็นไงนะ อุ้ย นี่ไง troll อีกตัวนึงแล้ว อ๋อ troll อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี troll เหมือนกัน เราเอาเลือดขึ้นมาก่อนแล้วกัน แล้วก็พ่นไฟไปเลย แล้วก็เดินหนีได้ไหม อุ้ยแรงอยู่ครับ แรงอยู่ แรงอยู่ แล้วก็วิ่งหนีมานะ รอครับ รอไฟเรา cooldown เสร็จนะครับ มันตามไกลมากเลยอะ ดูดิ ตามมาถึงนี่เลยครับทุกคน <laughs> เอโทรตัวนั้นกลับไปแล้ว เราก็วิ่งไปฆ่ามันใหม่นะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรออกมาด้วยวะเนี่ย โอ้โห อันตรายมากเลยเนี่ย โอเค อ่า ตรงนี้มี troll อีก เดี๋ยวเราพ่นไฟแล้วเราก็วิ่งหนีเหมือนเมื่อกี้ดีกว่า โอเค เราก็วิ่งหนีครับ โอเค มีตัวจะตาย เฮ้ย ผมว่าเราน่าจะสู้ได้ โอเค เราเติมเลือดเลยครับ สู้เลย เรียบร้อย เราฆ่า troll ไปทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะ อุ้ย หูย เต็มเลยอ่ะ โอเค เออผมว่าเราพ่นไฟตรงนี้แล้วเราก็วิ่งหนี โอ้โห นี่มันลังเลยเนี่ย <laughs> โอเค เราพ่นไฟตรงนี้ครับ แล้วเราก็วิ่งหนีไปนะ โอเค วิ่งหนี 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 โอเค โอเค หนี หนีครับ <laughs> โอเค แล้วเราก็อัพ Dragon Blood มาดีกว่า เน้นเกราะก่อนพ่นไฟแล้วออกมา เยี่ยม โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เก่งครับ เยี่ยม โอ้ย เราเริ่มสู้ได้แล้วครับ ไปพ่นไฟเหมือนเดิม โอเค skill เราเลเวลสี่แล้วครับ ตอนนี้แรงมากๆแล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อวิแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฆ่าตัวนี้ วันนี้มีของด้วยเหรอ เฮ้ย มีของซ่อนด้วย Ring of Basilius เออ ดีดีดีเอามามา เพิ่มเกราะเข้าไปอีกครับ เออบนนี้ อุ๊ย โทรนี่นะ มาเลยแก โอ้ย โทรสองตัว โอ้ย แต่เราอึดอยู่ครับ เราอึดอยู่ เราอึดอยู่ เรียบร้อย อันนี้อะไรเนี่ย Book of Intelligence นะครับ อ๋อ กดใช้แล้วได้สามอิน เออ ดีดีดี เดี๋ยวเรามากดใช้เลยแล้วกัน เดี๋ยวรอค่าตัวนี้ก่อน โอเค เอาเลือดลง ใช้ เรียบร้อย อ๋อ ได้อินมา เฮ้ย ผมว่าเดี๋ยวเราออก Radiant มาดีกว่าครับ Radiant มันอัปเกรดได้นะเนี่ย ขึ้นเป็น Ultra Radiant นะครับ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ พลังโจมตี แล้วก็ยิ่งเรา stat เยอะเนี่ย ก็จะยิ่งเผาแรงนะครับ โอเค เราได้ Secret Relic มาแล้ว โอเค บนนี้มี Troll อีกตัวหนึ่ง ตัวที่เก้า ขึ้นไปบนนี้มีอะไรเนี่ย โอเค มีหมา โหย มันน่ากลัวมากเลยครับทุกคน โอ้ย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 แปลงร่างเลยแล้วกัน เฮ้ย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  ยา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 โอ้โห โหมันลุมตีไม่ได้เลยครับไอตัวนั้นน่ะ มันลุมตีแล้วมันแรงมากนะ มันมี skill นี่นะครับ Fury Swipe นะครับ Fireball damage เอ้ย ผมว่าเอา Fireball damage มาดีกว่า โอเค เราได้ Radiant มาแล้ว โอเค ตัวสุดท้ายแล้วครับ Troll เรียบร้อยตัวที่สิบเอ็ด แล้วไงต่อ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าบอลคืออะไรอ่ะ มันมีเลือดตรงนี้ เราเดินไปตรงนี้เหรอ Unlock after killing big boss อะไรเนี่ย big stone เหรอเอ่อทางไปต่ออยู่ไหนวะ อ๋อ ทางไปต่อน่าจะทางนี้แน่เลย โอเค ทางนี้เป็นทางเดียวนะครับที่ไปต่อ โอ้ย น่ากลัวจังเลย เอ้ย นี่ไง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี มี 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 Fury Swipe ด้วยครับ โอ้ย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  เราหนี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 ไปก่อน หนีไปก่อน โอเค ติ เราอย่าให้มันติด Fury Swipe เยอะครับ โอเคจูไปเรื่อยโอ้โหมันตามมันตามไปถึงไหนเนี่ย โอเคงั้นเราวนตรงนี้ดีกว่าเราวนตรงนี้ดีกว่า โอเคตามมาตามมา ผมไม่อยากไปไกลเกินนะครับผมกลัวมันในนี่นะ ผมกลัวมันรี reset เลือดนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคบอล เรียบร้อยครับบอสตัวแรกเย้ <laughs> อุ้ยตังเต็มเลยอุ้ยเดี๋ยว movement ผมว่าเอา movement speed มาดีกว่าครับ โอเคจะได้วิ่งหนีได้เร็วๆนะครับ <laughs> ผมว่าซื้อ heart มาก็ดีนะว่าจะได้เพิ่มเลือดเราหน่อยครับโอเคซื้อรีเวอร์มาเลยโอ้ยตรงที่มันยังไม่เปิดเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะครับ <laughs> คือผมไม่เคยเล่นมาก่อนไม่แน่ไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามันมีอะไรบ้างอ่ะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ เออซ่าพลังจมโหเลือดสี่พันห้าเลยนั่นน่ะ เฮ้ย อุ้ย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 โอ้ยไหวไหมเนี่ยโหเลือดสี่พันห้าสามตัวเฮ้ยเรามาวนที่เดิมครับ <laughs> มาวนที่เดิมมาวนที่เดิม เรามีเรเดียนครับเราเผามันไปเรื่อยๆได้อยู่แล้ว สบายสบายครับ โอเคสบายสบายอ้าวเอ้ยอีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งเราฆ่าไปแล้วเหรอ อ๋อตายตรงนี้ครับ เคมีหวานให้มีโค้ดโหเฮ้ยอันนี้รูนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย Butcher อ้าวตายเลย อันนี้คือใครอ่ะ เฮ้ยผมไม่ทันได้อ่านเลย Kill the Living Dead ห้าร้อยห้าสิบตัวอ๋อค่ายพวกนี้ร้อยห้าสิบตัวนะครับ quest ใหม่มาละ อ๋อไอตัวนี้ต้องตีใช่ไหมอุ้ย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  ตีแล้วมันระเบิดแรงครับ แต่ตัวพวกนี้ไม่เก่งเท่าไหร่นะ มี Butcher เก่งครับ เฮ้ย Tombstone เฮ้ยงั้นเราตี Tombstone ก่อนครับมันจะได้ไม่เกิดมาใหม่ใช่ไหม อันนี้มันนับเป็นกี่ตัว โหไม่รู้ครับโอ้ยแต่ได้ตังค์เยอะมากเลยนะ น่ากลัวมากเลยอะ <laughs> โอ้ดูดิเดี๋ยวมันมีอะไรโผล่มาจากตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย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 เยอะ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  โอเค โอ้ยเจอแล้วเจอ tomb แล้วอันที่สองครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเรียบร้อย tomb อันที่สองไปแล้วอ๋ออันนี้มันมี damage ด้วยเหรอ อ๋อตีแล้วติด burn damage เป็นเวลาสองวิเออดีดีดีงั้นเอามาเลยครับบวก burn damage นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เหมือนจะเข้าได้แต่ว่าต้องมีกุญแจเหรอ เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นถ้ำอะไรเลยอะ โอเคเจอ tomb อีกอันหนึ่งนะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปครับ tomb อันที่สาม เรียบร้อย โอเค tomb อันที่สี่ครับ เรียบร้อย tomb อันที่สี่โอ้ผมว่าน่าจะเจอแล้วตรงนี้ tomb อันที่ห้าครับ ใช่ไหม เฮ้ย ต้องเอา Perseverance มาให้เหรอ ก่อนที่จะคิว ก่อนที่จะฆ่าพวกเนี้ยนะ แล้วผมจะเอามาจากไหนอะ Smelly Breeze หรือว่าผมต้องซื้อ Perseverance มาให้เหรอ โอเค เราอัพเป็น Great Radiant ได้แล้วครับตอนนี้ เยี่ยมเป็น Radiant เขียวแล้วครับตอนนี้อ่ะผมลองผมลองซื้อไปให้พ่อค้าดูแล้วกันนะครับ ลองดูนะ ไม่แน่ใจว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เอามาให้แล้ว แล้วไงต่อ อะไรอะ Bring Perseverance New Talisman แค่เนี้ย แค่เนี้ยนะ ถามจริง <laughs> ให้แค่ New Talisman มาเนี่ยนะ โอ้โห โดน scam แล้วทุกคน เห็นอย่างนี้เราไปสู้บอสแล้วหรือเปล่า อุ้ย สู้บอสแล้วครับ บอสตัวที่สองฮะ โอ้ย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  แรงจัดเลย แรงจัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องหนีก่อนครับ โอ้ย regen ไม่ขึ้นเลย โอเค เราต้องตีทูมันก่อนใช่ไหม เราค่อยฆ่ามันนะครับ หายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค โอ้โห เราต้องค่อยๆครับ ค่อยๆตี โอ้ยมันอึดมากเลยอะ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดหมื่นห้าครับ โอ้ย เดี๋ยวเราถอยไป regen ก่อนครับ <laughs> วนไปเรื่อย วนไปเรื่อย โอ้ยมันตามมาไม่หยุดเลยอะ อันนี้มันเผาเรื่อยๆเลยเหรอ เฮ้ยทางตัน โอเคมันกลับไปแล้ว ใช่ไหม โอ้ยมันยังตามมาอยู่เลยอะ โอ้ยมันวางทูมด้วย โอเคมันกลับไปแล้วครับ โอ้ยนั้นไม่ไหวจริงนะ ไอ้เผาเลือดมันอะไปเดี๋ยวเราไปสู้ใหม่ เอาดิฉันมี regen แก regen ไม่ได้ แกก็แพ้ฉันแล้วล่ะ <laughs> แกไม่มีสิทธิ์ regen ยังไงล่ะ มาเรากด double damage แล้วเราก็แปลงร่างครับ มาเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ อันนี้ชนะแน่ ชนะไหมเนี่ย ชนะ ชนะ เย้ บวกห้า strength ห้า int ห้า evasion ดิ ต้องห้า evasion อยู่แล้ว ห้า int กับห้า strength คือจากไหนก็ได้ เนี่ยเราก็ต้องไปต่อ ใช่ไหม โอ้ย มีพ่อค้านี่คนที่สองครับ เยี่ยม มันมี save ไหมเนี่ย มีให้ save ไหม โอเค งั้นอันนี้ผมขายไปเลยครับ เราจะอัปเกรด heart นะ โอเค เราอัปเกรด heart มาเป็นสีเขียวแล้วครับ เยี่ยม มัน save ได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่น่า save ได้ งั้นผมเล่นต่อเลยกันนะ อุ้ย นี่ไง checkpoint ป่ะ อันนี้คือ checkpoint เหรอ ถ้าเกิดผมออกมันจะหายไปหมดเลยป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมเล่นต่อไปอีกหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย กับดงกับดัก โอ้ my god อุ้ยแรง โอ้โหเดี๋ยวแล้ว regen ไม่ได้ด้วย โอ้โห ทำไมผม regen ไม่ได้อะ Trap your health is not restored until you pass this zone <laughs> เดี๋ยว เอื้อ ตาย <laughs> โอ้ my god โอ้จบเลยเหรอ โอ้จบเลย โอ้ my god ต้องเล่นกับเพื่อนครับโหมดเนี้ยไม่น่าไหวอะเดี๋ยวผมลองสร้างไปใหม่นะครับ อันที่ผมเล่นมาเมื่อกี้ก็คือหายไปเลยใช่ไหม
Choose your hero.
<laughs> โอ้ my god <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดนี้ผมไม่นึกนะว่ามันจะมาให้เล่นคนเดียวเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย